สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT เทเลอร์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานใน <coughs> อดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปองครับ M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอเค มา มาครับผม อืม โอเคครับผม พลังงาน overall นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม โอเค พลังงานโดยรวมนะฮะ Ten of Pentacles Ten of Pentacles นะฮะ ช่วงนี้คุณ จะได้พบ สถานการณ์ที่ดีนะครับผม ในเรื่องของ material world ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของวัตถุนะครับผม เป็นช่วงเวลาที่ เป็นช่วงเวลาและเป็นช่วงสถานการณ์ที่ คุณจะได้รับ คุณจะได้รับความมั่นคง หรือมีคนคอยสนับสนุนในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของ material นะฮะ ในเรื่องของวัตถุนะครับผม วัตถุนั้นเป็นไปได้ตั้งแต่ทรัพย์สินจนกระทั่ง อสังหาริมทรัพย์ พวกทรัพย์สิน สิ่งต่างๆที่ของที่อยู่นอกกายนะครับผม หรือตัวคุณอาจอาจจะกำลังเหมือนกับกำลังง่วนกำลังยุ่งอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะฮะ สิ่งที่เป็นเงินทองทรัพย์สินนะฮะ มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันคนอื่น ถ้าคุณมีเหลือพอ และมีโอกาสที่จะได้รับถ้าคุณขาด นะฮะอืมเป็นพลังงานที่ดีในเรื่องของ material world นะฮะในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของวัตถุ นะครับผมในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นช่วงที่ทำให้ connection หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันแน่นมัน มีเสถียรภาพมันมั่นคงมากขึ้น นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมามาดูสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมที่เชื่อมโยงนะฮะเรายังไม่รู้นะครับผมแต่ เรา กำลังจะมาหาคำตอบนะในพลังงานตรงนี้ พลังงานในอดีตนะครับผม <clears throat> Nine of Pentacles Nine of Pentacles a uh, page Page of Wands นะฮะแล้วก็ uh, King of Cups King of Chalice Visconte นี่เป็นเด็กที่แบบสวยมากๆจริงๆนะ สุดยอดจริงๆนะผมชอบมากๆเลย ไม่ค่อยได้เอามาใช้เพราะกลัวแบบ มัน มันจะเก่านะฮะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ถึงเวลานะฮะปกติผมไม่ค่อยใช้เด็กนี้นะครับ โอเค ในส่วนของอดีตนะฮะ ผมรู้สึกว่า มีความ มีโอกาสที่เข้ามานะครับผมคุณได้รับการเสนอโอกาสหรือคุณเสนอโอกาสให้อีกฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณอาจจะได้รับคุณอาจจะเป็นผู้ให้หรือคุณเป็นผู้รับ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้รับโอกาสนั้นเกิดจากการกระทำของตัวคุณนะครับผมหรือการกระทำของ partner ของคุณนะฮะไม่ใช่ได้มาเปล่านะครับผมถ้าคุณทำอะไรลงมือทำไว้เนี่ย มันอาจจะยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าในอดีตที่ผ่านมานะครับผมเพราะว่าพลังงานเนี่ยมันเหมือนมันมีบางจุดมันมีบางอย่างที่เหมือนกับบล็อกหรือว่าป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นนะฮะ นะครับผม Knight of Pentacles นะฮะเป็นช่วงเหมือนกับ กำลังกำลังก่อ นะฮะก่อเริ่มต้นก่อร่างสร้างตัวนะครับผม ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่คุณอาจจะถูกทดสอบนะครับผมคุณอาจจะ โดนอีกฝ่ายหนึ่งนะทดสอบนะฮะหรือคุณอาจจะกำลังทดสอบใครและคุณยังไม่รู้สึกว่า ถ้า คุณยังไม่มั่นใจคุณจะยังไม่เขาเรียกอะไรดำเนินการนะฮะผมรู้สึกอย่างนั้น โอเค แน่นอนครับผมเราต้อง clarify กันในส่วนของ ตัวที่เป็นลักษณะ เพราะคุณมีมีโอกาสมีความรู้สึกและมีการลงมือทำแล้วด้วยนะฮะ ด้วยพลังงานถึงแม้ว่าจะเป็นเพจก็ตามแต่เป็น Page of Cups Page of Wands เนี่ยมีทั้งมีทั้ง emotional นะฮะมีทั้ง passion ที่จะทำ อืม แต่ว่าอืม สถานการณ์มันไม่ไม่ดำเนินไป ในระดับที่คุณรู้สึกว่ามันมันควรจะเป็นนะครับผมอืม Nine of Pentacles มาดูดีกว่าว่าอะไรมันเป็นอะไรในในจุดตรงนั้นนะครับผม โอเค Nine of Pentacles Nine of Pentacles Clarify Seven of Cups โอเค Seven of Cups the Justice อือฮึ ใครคนใดคนหนึ่งในสถานการณ์นี้เนี่ยมีทางเลือกอยู่ค่อนข้างมากนะครับผม มีทางเลือกนะฮะ ผมรู้สึกว่าที่เขายัง ที่มันยังไม่มีความคืบหน้าเนี่ยเพราะว่ามันยังมีการรีรอหรือว่า เหมือนกับเอตรงนู้นดีไหมตรงนี้ดีไหมนะครับผมมี มีทางเลือกเข้ามามากมี สิ่งต่างๆที่ต้องจัดการนะครับผมทั้งอาจจะเป็นในเรื่องของงานนะฮะผมผมบอกแล้วว่าเนี่ย Ten of Pentacles ในพลังงาน overall เนี่ย มันเป็นลักษณะที่เหมือนกับสมบูรณ์นะฮะ คุณอาจจะหรือ partner ของคุณก็แล้วแต่อยากจะให้เกิดความสมบูรณ์ perfect ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยอยากจะให้สถานการณ์มันดีที่สุด perfect ที่สุดนะฮะซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยมันมันจำเป็นต้องใช้เวลา มันจำเป็นที่ต้องสร้างเอ่อเขาเรียกอะไร foundation สร้างพื้นฐานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็ดี หรือว่าเรื่องของทรัพย์สินก็ดี ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการลงทุน long term นะครับผมถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มี commitment แน่นอน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ในในระยะยาว นี่คือการสร้างครอบครัวไม่ใช่แค่ one night stand only แน่นอน นะครับ Seven of Cups the Justice อืม ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้นะครับผมไม่งั้นมันก็เลยอาจจะช้านะครับผมคุณอาจจะไม่เห็นความคืบหน้าเท่าที่ใจคุณอยากจะได้ แต่นั่นมันไม่ได้หมายความว่าไม่มีความคืบหน้านะครับผม พลังงานจากอดีตสู่ปัจจุบันนะครับผม <coughs> เอ่อ Five of Wands Five of Wands นะฮะ Eight of Pentacles Five of Wands Eight of Pentacles แล้วก็เอ่อ Knight of Swords Knight of Swords นะฮะอ่าฮะ โอเค ผมเห็นความพยายามที่จะดำเนินสถานการณ์นะครับผมรู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับ ไม่อยากจะรอแล้วไม่ไม่ใช่หมายถึง ไม่ไม่ไม่ใช่หนีไปนะแต่ว่าคือเหมือนกับ hey just just move in just just do it just just คือมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะ เร่งรีบนะครับผมพยายามที่จะ ผลักดันสถานการณ์นี้ให้ให้เร็วที่สุดนะครับผมอือฮึ แล้วก็อืม เพราะคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันมั่นคงที่สุดแล้วนะครับผม Eight of Pentacles เนี่ยมันมาถึงจุดที่เหมือนเหมือนกับมันเป็น consistent มันเป็นแบบสม่ำเสมอที่สุดแล้ว จุดนี้เนี่ยมีใครคนใดคนหนึ่งพยายามที่จะ break นะฮะพยายามที่จะทำให้ push นะฮะไม่ใช่ break ที่แปลว่าพักนะมันถึงแบบแตกเหมือนเหมือนแบบพุ่งขึ้นน่ะคือแบบนี่คือกราฟใช่ไหมแล้วก็คือพุ่งขึ้นแบบเนี้ยนะครับผม ใครใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยผมเห็นในสถานการณ์นี้ในปัจจุบันเนี่ยพยายามที่จะ push thing forward เหมือนกับผลักดันผลักดัน ทำ just do it just แบบนั้นเลยนะครับผม โอเค แน่นอนครับผม clarify five of wands นะฮะ มันเป็นลักษณะที่เหมือนกับเวลาเราเปลี่ยน นะฮะเปลี่ยนสถานะเนี่ยมันจะย่อมมีแรงเสียดทานเหมือนกับคุณ คุณคุณขับรถมาด้วยความเร็วคงที่เสร็จแล้วคุณ กดคันเร่งเพิ่มเนี่ยมันก็จะมี moment of inertia นะครับผมมันมีแบบ ความเฉื่อยของมันการที่จะฟืบขึ้นเนี่ยต้องใช้เวลาในการ ramp แล้วนั่นก็คือ friction นั่นเองนะครับผม อืม โอเค Nine of Pentacles Nine of Pentacles Two of Wands โอเค อ่ะฮะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่อยากจะรออีกต่อไปแล้วรู้สึกว่าถ้ารอไปมากกว่านี้มันก็ไม่ได้สร้างให้ ให้เกิดผลดีกับสถานการณ์รู้สึกว่าจุดนี้เป็นจุดที่จะต้อง อ่า change เป็นจุดเปลี่ยนเป็นจุดที่แบบ จากตรงนี้เนี่ยคือ do or do or die ก็คือมันมันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะผมรู้สึกว่า คุณนะฮะ partner ของคุณสถานการณ์เนี้ยใครคนใดคนหนึ่งเนี้ยพยายามที่จะบอกว่า hey this, this is it นี่คือ นี่นี่นี่คือจุดนี่คือ moment นี้แล้วนะฮะนี่คือจุดจุดนั้นของ moment นั้นนะครับผมอืม จะต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ โอเคเพื่อที่จะไม่ให้มัน fail นะฮะ โอเคพลังงานจากปัจจุบันสู่อนาคตนะครับผม Two of Swords <laughs> Two of Swords Three of Cups uh, Three of Cups and uh, Eight of Wands อืมโอเค ผมเห็น นะฮะผมเห็นทางเลือก ผมเห็น ผมเห็นทางเลือก ผมเห็นทางแยกด้วยอ่ะ คือ ถ้าคุณอยู่ในจุด คือคุณกำลังจะเผชิญกับลักษณะที่มันไม่ได้มี option เยอะแยะแล้ว มันเหลือ สองสาม ทางนะครับผม มันไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ทางเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย choice ต่างๆ ที่คุณเคยมีที่อยู่ในอดีตเนี่ย มันได้ถูก มันได้ถูกตัดออก มันถูกได้ แต่ว่ามันไม่ได้หายไปทั้งหมด มันยังมีสิ่งที่คุณจะต้องเลือก คราวนี้เนี่ยมันจะเป็น ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณเลือกถูกเนี่ย มันจะนำไปสู่พลังงานนี้ฮะ Ten of Ten of Pentacles นะฮะ ถ้าคุณเลือกถูกนะครับ ผม มาช่วยคุณเลือกดีกว่า แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยพอทางเลือกมัน มันเหลือน้อยลงนะฮะ แล้ว Impact หรือว่าผลกระทบจากการเลือกตรงนั้นเนี่ย มันใหญ่เนี่ย ผมรู้สึกว่าคุณ กำลังลังเลที่จะเลือกนะครับผม ด้วยพลังงานนี้นะฮะ Two of Swords นะฮะผม มันมาถึงคือในอนาคตเนี่ย มันจะมาถึงจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจ แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องตัดสินใจ แน่นอนครับผม ผมจะ อ่านพลังงานช่วยคุณว่าคุณควรจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้นะครับ The Fool โอเค The Fool นะฮะ The Fool Four of Swords อืม Sink or Swim จริงๆ <laughs> ไม่ใช่ทางเลือกที่ง่ายๆนะฮะ แต่ผมกำลังจะบอกว่าคุณจำเป็นที่ต้องตัดสินใจนะครับผม การตัดสินใจเนี้ยเนี่ย จะนำไปสู่อันที่หนึ่งคือ new beginning นะครับผม เป็นการเริ่มต้น เป็นการ คุณจะได้พบประสบการณ์ใหม่ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน คุณจะได้พบ สิ่งใหม่ คุณจะได้พบทางเลือกใหม่ ถามว่าดีไหม ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะฮะ มีความเสี่ยงแน่นอนนะครับผม แต่มีสิ่งใหม่รอคุณอยู่ อ่ะฮะ มีสิ่งใหม่รอคุณอยู่นะครับผม ถ้าคุณเลือกผิด นี่คือ Four of Swords นะฮะ Four of Swords คุณได้พักยาวเลยนะครับผม คุณได้ พักยาวๆไปเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสใหม่ มาอีกเมื่อไหร่นะฮะ เหมือนถูก freeze เหมือนถูกแช่แข็งนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในเรื่องของความก้าวหน้าทางการงาน และก็ทางความสัมพันธ์ โอเค คุณต้องเลือกฮะ เลือกให้ดีนะฮะ ผมเป็นกำลังใจให้ โอเคครับผม และนั่นคือ reading ที่ผมอ่านได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม โชคดี เทวารักษ์